ไปเล่นเลย เล่นเลยเล่นเลย เอาเลยเอาเลย เอาเลย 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 เอาเลยเอาเลยเฮ้ยตังตังตัง มาแล้วมาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เจอสาวแล้ว ดูสิ เจอสาวแล้วจะทำยังไง ทำอะไรย่องย่องเข้าไปทำอะไร ทำอะไรย่องเข้าไปจะทำอะไร ย่องไปเฝ้า นึกว่าจะแน่จริง ตัง มีตัง ย่องเข้าไปทำอะไร มานี่เลย เดี๋ยว เอาแล้วเอาแล้ว กระดึบเข้าไปแล้ว เอาแล้ว โอ้โห หมดกัน <laughs> ย่องเข้าไปนอนดูดู